ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ เข้ามาในใจทำไม
โอ้ยถึงสักที โอ้ย วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมคุณเชิงชาญยังไม่ถึงนะขับรถช้าจริง
นายใจร้อนหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวพี่ชาญเขาก็มา เป็นห่วงหัวหน้าสิ
เปล่าเป็นห่วงแม่หรอก
ใช่เหรอ ไม่เห็นต้องปากแข็งเลยเป็นห่วงก็บอกว่าเป็นห่วงสิ เป็นห่วงแล้วทำไมไม่ไปดูล่ะ นี่ไปดูก็ได้นะ ฉันไม่เล่าให้ใครฟังหรอกอาจจะบอกหนังสือพิมพ์สักประมาณ 4-5 ฉบับ มานี่ ไป ไม่ต้องมาส่งฉันหรอกฉันกลับเองได้
คุณไม่ว่าผมนะ
จะว่าอะไรล่ะนายกำลังทำตัวเป็นลูกที่ดีอยู่นะ ไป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 
ไปแล้ว
ไป เฮ้ย ฉันยังทำตัวเป็นลูกที่ดีอย่างนายไม่ได้เลยเพลิน
ไม่อยากจะเชื่อ ใครอยากจะยิงหัวหน้า
หัวหน้าเขามีศัตรูที่ไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบสิคะ แถวนี้ใครๆก็รักหัวหน้าทั้งนั้นนะคะ แกปากร้ายก็จริงแต่แกใจดีนะคะ พลอยรู้สึกเหมือนหัวหน้าเป็นพ่อของพลอยเลย
มีหน้าล่ะ คุณพลอยครับ ผมมีอะไรอยากจะบอกอะ นี่ครับ แกะดูสิครับ ถ้าพลอยอยากจะทำงานกับทหารเรือ ก็ไปสมัครได้นะครับ
จริงเหรอคะ แล้ว พลอยจะทำได้เหรอ
ทำได้สิครับ ระหว่างเนี้ยก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวไปก่อน พอพลอยเรียนจบก็ค่อยไปสมัคร นี่ก็อีกไม่นานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
พลอยสอบปลายเทอมนี้ก็จบแล้วค่ะ
เก่งมากครับ ส่วนเรื่องฟิตซ้อมร่างกายเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของคุณเก๋เขา ลายนั้นน่ะเก่งอยู่แล้ว
ขอบพระคุณคุณเชิงชาญมากนะคะ
เปลี่ยนเป็น อย่างอื่นได้ไหมครับ
เป็น ปิ่นโตหรือว่ากล่องข้าวดีคะ
โธ่นี่ ชวนเข้าหมดอาหารการกินซะงั้นน่ะ
เราไปกันเถอะค่ะ
เชิญครับ ผมเปิดให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ครับผม
งั้นเดินไปนะคะ
คุณแอนครับ
นั่นเดือนนี่ ทำไมกลับบ้านดึกป่านนี้นะ คุณจึงชาญคะเดี๋ยวจอดก่อนนะคะ
ครับ
เดือน เดือน
อ้าวพลอย
เพิ่งเลิกงานเหรอ
อืมฉันทำโอน่ะ
เราไปเยี่ยมหัวหน้าที่โรงพยาบาลมาน่ะ
หัวหน้า นี่ทำไมถึงหัวหน้าบัญชาหรือเปล่า แกเป็นอะไรอ่ะดูแกก็แข็งแรงดีออกนะ
แกโดนยิงนะสิ ไม่รู้ว่าใครยิงแก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าปลอดภัยแล้วแหละ เดือน เป็นอะไรไปน่ะ หน้าซีดเชียว
เปล่าฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก สงสัยฉัน นอน
อุ๊ย
ผมเป็นหมอครับ
แต่ว่า
อ๋อผมเพิ่งเข้าเวรครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขอตรวจคนไข้หน่อยครับ
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมขอตรวจละเอียดหน่อยนะครับ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ ฉันไปรอข้างนอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพยาบาล
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะตอนนี้คุณหมอกำลังตรวจอยู่ค่ะ
คุณหมอเหรอคะ ก็นี่ไงคะคุณหมอประจำตัวคนไข้ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรค่ะช่วยด้วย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 มีคนร้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนร้ายค่ะช่วยด้วย
อะไรแม่อะไร
ช่วยด้วยค่ะเฟิร์นมีคนจะมาฆ่าหัวหน้า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวระวังตัวนะมันมีปืน
ไม่ต้องห่วงครับ
หัวหน้าหัวหน้า
ผมเห็นปานที่หูมัน มันเป็นคนเดียวกันที่มันซ้อมผมบนโรงพัก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าแกเข้าไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดหรือเปล่า
ไม่ทอดทิ้ง ไม่ทำให้ปวดใจ
เห็นเต็มตาแล้วหรือยัง เพลินมีลองเก๋อยู่เต็มหัวใจ
ใครคนหนึ่ง ที่รักกัน แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้าห่วงใย ก็ยังไม่